โอเคครับ กลับมาใน Minecraft อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสร้างบ้าน ประมาณแถวทำเลนี้แหละ แบบสร้างบ้านเอาบ้านหินเลยเพราะว่าลงเหมืองมาก็ขุดขุดหินมาเต็มเลยแบบ โอ้เต็มหมดเลย โอเคมา เริ่มเลย เอ๊ะ แป๊บนะ ลืมเอา pickaxe เอ๊ะเออ ไป craft มาก่อน โอเคไป เดี๋ยว part หน้าแบบยังไงดี ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำยังไง เดี๋ยวลองสร้างบ้านไปคิดไปดู เผื่อจะคิดออก โอเค pickaxe เอ้ยไม่ใช่ pickaxe ดิ กลัวพวก อาหารเพิ่งย่างเสร็จด้วย โอเค เวลเก้าแล้ว <laughs> part ที่แล้วตายแบบจมน้ำ <laughs> โอเคมา พั่วพั่วได้สามอัน สองสาม โอเคปะ พั่ววันนี้จะเป็นสุด โอเค ไป ชุบ ชุบ เอ็น พี ซี ขึ้นมาแล้วแบบ โอ้โห สบายเลย <laughs> อืม แต่ part ที่แล้วมันหายไปไหนกันหมดเนาะ ว่าไหม งงมาก เอ้ย หิวหิว ลืมดูเลย มา โอเค มาเริ่มเลย กลางๆประมาณนี้ โอเค กดไปเรื่อยๆ โอเค ไปไปไป มันกว้างไปไหม โอเค ขุดอีกนิด โอเค แล้วก็ขุดไปต่อ นิดนึง ไม่นิดเลย ยาวเลย โอเค ประมาณนี้ บ้านมันจะเป็นรูปทรงยังไงวะ เอ้า ทำ ทำผิด โอเค ขุดต่อ โอเค อันนี้ก็ขุดไป ต้องวาดโค้งก่อน โค้งสี่เหลี่ยมแบบ แบบดั้งเดิม <laughs> โอเค ขุดไป ไป โอเค ได้ละ ประมาณนี้ แล้วก็ ทำเป็นพื้นปูนเหรอ เออ ช่างเถอะ โอเคมา ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยเอาเป็นไม้เอา โอเค ขุดไป ขุดไป โอเค ได้นี่ นี่ละ อืม หรือว่าทำ ทำฟา ทำฟาร์มให้ เอ็น พี ซี ดิ แปลงผักพวกนี้ เออ น่าลอง แต่ เอ็น พี ซี จะมาทำไมหรือเปล่า แค่นี้แหละ <laughs> โอเค ขุดไป ขุดไป โอเค เหลืออีกนิดนึง โอเค ไป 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 เอ้ย พังละ โอ เค ขุดต่อ โอเค ขุดไล่ยาวๆเลย โอเค ไล่ยาวๆไป ไล่ยาวๆไป โอเค อีกสามอันหนึ่ง โอเค หมดแล้ว โอเค มา ต่อไปก็วางอันนี้เลย โอเค มีเยอะ โอเค วางไป วันนี้สร้างบ้านนานแน่ โอเค วางไป อืม หรือว่าพาร์ทหน้าทำแบบเป็น เอ้ย ยัง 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 ตอนนี้ของยังไม่พร้อม กะว่าจะทำแบบเป็นกำแพงล้อม ล้อมรอบหมู่บ้านเลย <laughs> แต่ตอนนี้ยัง เดี๋ยวค่อย ตอนนี้แบบ เอ็น พี ซี ขาดเตียงอ่ะ ทำบ้านให้เหรอ บ้านเล็กๆ อืม น่าจะได้อยู่นะ โอเค สร้างบ้านไปเรื่อยๆ เออ แต่แบบ ถ้าสร้างบ้านให้ เอ็น พี ซี มันก็ต้องไง เฮ้ย มันก็ยากอีก หรือว่าบ้านเล็กๆพอ อืม คิดหนักเลย โอเคหมดแล้ว ต่อไปก็โครงเหลืออีก โอ้เหลือเยอะ สูงประมาณสัก สัก สัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ประมาณนี้ ไปยาวๆ ไป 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 โอเค มันไม่ถึงอ่ะ ต้องลงไปข้างล่าง โอ๊ย เจ็บ โอเค โอเค ไป ปุ๊บ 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 เรื่อยๆเลย โอเค ปุ๊บ ประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็ตรงนี้ เดี๋ยวแบบทำเป็นหลายๆห้องเลย แยกไปเป็นทาง แบบห้องอาหาร ห้องเก็บของ ห้องนอน ห้องอะไร โอ้ โอเค เฮ้ย วางผิด แป๊บนะ เอ๊ะ เดี๋ยวค่อยแก้ โอเค โอ้ เหลือ เหลืออีกอีกเยอะ โอเค ไปไป เอ๊ะ โอเค ได้ละ ตรงนี้ผ่อนทิ้งก่อน ไป โอเค ไป โอเค ต่อเลย โอเค ไป ต่อ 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 เว้นประมาณสักประมาณไหนดี สองเหรอ โอเค สอง ตรงนี้ก็สอง โอเค ถ้านี้เดี๋ยวค่อยแก้ใหม่ เอ๊ะ เอาตรงนี้ออก โอเค เห็นให้รอบบ้านเลย บ้านหินประตูไม้ <laughs> เออ หรือว่าเป็นประตูเหล็กดี เหล็กก็มีเยอะละ หรือว่าเหล็กเอาไว้ใช้ทำอย่างอื่น อืม ทำไฟแช็กได้ เผื่อได้ไปนรก โอเค เออ แต่ก็ไม่มีที่ขุดอีก ลาวาก็หาแหล่งไม่เจอ ถ้ามีก็มีแค่สองอัน โอเค ประมาณนี้ โอเค หมดละ ใกล้มืดอีกละ แต่ว่าจะย้ายเตียงอยู่ อ๋อ เฮ้ย ยัง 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 ยังมีเวลาอีกนิด โอเค ต่อเลย ปุ๊บ โอเค โอ้ ตรงนี้โล่งเลย วางไปวางไปวางไป ไปใกล้มืดเดี๋ยวจังโว้ย โอเค เอ๊ะวางผิด ไป ก็ไปนอนก่อน โอ้ยอย่าถือดาบเลย ยืมแถวนี้นอนก็ได้มั้งใช้ บ้านแถวนี้นอนโอเคมีเตียงอยู่ นอนเลย นอนไม่ได้โอเคได้ละ วันนี้สร้างบ้านยาวๆเลย โห เฮ้ยซอมบี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคตายตายโอเค โอ้ normal มีซอมบี้ใส่หมวกด้วยโอ้โห มีอะไรอีกไหมโอเคไม่มีแล้วนะสร้างต่อ ประมาณนี้โอเค ประมาณนี้โอเค ตรงนี้ก็หนึ่ง สอง ยับ เดี๋ยวทำเป็นบันไดชั้นสองไปเลย <laughs> ค่อยแก้ใหม่อันนี้แก้เป็นห้องไป โอเคต่อปุ๊บหนึ่งสอง หนึ่งสองสามปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ต้องมีประตูสองบานนะ โอเคน่าจะเป็นประตูเหล็กแบบเหยียบอะ ถ้าแบบเหยียบก็กลัวพวกซอมบี้เข้ามาได้ เอาเป็นไงดี อืม โอ้ บ้านหรืออะไรเนี่ยโอเค ได้ละ แป๊บประมาณนี้ หรือว่าทำเป็นคันโยกดี ฮะ อ๋ออ๋อ เอ็น พี ซี ไปนู่นไปนู่นละ โอเคปิดตรงนี้ไว้ นี้ก็ทำเป็นบันไดเลย โอเค เอออันนี้มีอยู่พอดีเลย มาทำเป็นที่รองเลย โอเค หนึ่ง สอง ปุ๊บ วางไป เอ๊ะ วางผิด อันนี้ โอเค โอ้ย วันนี้แหลกๆ มันแหลกทุกวันเลย โอเค โอเค เสร็จแล้ว เอ๊ะ มา บันได โอเค ไป เอ๊ะ วางผิด ต้องอย่างงี้ โอเค โอเค ประมาณนี้ โอ้ย วางผิดอีกละ โอเค ตรงนี้ก็ทำเป็นรั้วเลย โอเค โอเค ประมาณนี้ โอ้โห หินเหลืออยู่ประมาณห้าสิบเอ็ด ไม่รู้นะว่าจะพอไหม ถ้าไม่พอเดี๋ยวไปขุด ขุดใหม่ เพราะเผื่อสร้างบ้านเป็นหินแล้วไง โอเค สร้างไปเรื่อยๆเลย หรือว่าชั้นบนเป็นห้องนอนดิ เอ๊ะ น่าจะได้ โอเค ไปเรื่อยๆ เหลือสิบแปด สิบเจ็ดบล็อกแล้ว สิบห้าแล้ว เฮ้ย สิบบล็อกแล้ว สิบบล็อกสุดท้าย ห้าบล็อก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อ้อยไม่พอ อ้อยไปขุดใหม่ โอเค ต่อไปช่วงขุดเสร็จเลย ไป
One hour later.
โอเค โอเค ตอนนี้ก็ได้เหล็กมาพอแล้วนะ เอ้ย ไม่ใช่เหล็กดิ หิน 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 ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่มั้ง สี่สแต็ก ใช่ไหมวะ เขาเรียกอย่างนี้ใช่ไหม โอเค เฮ้ย ตก โอ้โห นี่ก่อน โชคดีมีปลา โอเค ปลาเลย โอ้โห อิ่ม ปักไฟไป โอเค จะได้ไม่มืด สอง ประมาณนี้ โอเค ยาวๆเลย เดี๋ยว part หน้า part หน้าคิดก่อน เอ้ย ตอบผิดเออ เดี๋ยวค่อยไปอันนี้ เดี๋ยว part หน้าคิดก่อนว่าจะเอาเป็นทำอะไรดี อ๋อ หมดละ โอเค ต่อไปเรื่อยๆ โอเค เอ้ย ผิดอีกละ โอเค โอ้ นี่ตอบผิดเยอะเลย ไป เอ้ย เอ้ย ช่าง อืม มุมสูงเลย ตรงนี้แบบ บล็อกแผ่นเหรอ มีไหมอ๋อ มีอยู่ โอเค มีเยอะเลย ไอ้ตก อ๋อ ไม่ตก ไม่ตก ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค เฮ้ย วันนี้แหลก หรือว่าเป็นเพราะ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี เยอะเกิน เลยแหลกเหรอ โอเค โอ้ย วางผิด โอ้ย โอ้ย วางผิดเยอะเลย โอเค ประมาณนี้ เอ้ย วันนี้แหลกแหลก แหลกเหมือนทุกวันเลย โอเค โอ้ย แหลกละ เอ๊ะ ไม่แหลก วางผิด วางผิด วางผิดด้วยพูดผิดด้วย โอ้ มาเต็มเลย ต่อไป ต่อไป โอ้ย อะไรวะเนี่ย อีกละ เอ้ย บล็อกแผ่นมันยังไงก็ไม่รู้ โอเค ขุดตรงที่นี้ออก ทำผิด โอเค เหลืออีกนิดเดียว อ๋อ หมดละ โอ้ย โห เฮ้ย เดินไปนี้เช้าอะ หรือว่า part หน้าจะเป็นย้ายของดี หรือ part หน้าจะเป็นอันนี้ดี ย้ายของเข้ามา มันจะได้นี้เลย อืม น่าใช่นะ เพราะ part นี้ก็อันนี้แหละ ทำบ้านก็แบบโอ้โหนานเลย บ้านนานด้วยใหญ่นานด้วย แล้วก็ใหญ่ด้วย โอเควางไป โอ้ยวางผิดอีกแล้วอะไรวะเนี่ย โอ้ย โอเค ไปนิดเดียว เดี๋ยวประมาณเก้า หรือเก้า โอเค เยี่ยม โอเคมาแล้วก็ตรงนี้ โอเค โอ้ยวันนี้เคเยอะจัง ตัวเคเยอะ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อย part หน้าค่อยเอากระจกมา ปิดมาแตะมาไว้แบบมา โอเคมา ดูเหมือนไม่เท่ากัน โอเค ประมาณนี้ เออช่างเถอะ กระโดดไม่ขึ้น โอเค ขอดูหน้าตาหน่อย ยังไม่เสร็จมาก เดี๋ยว part หน้าค่อยมาจัดใหม่ ทำอะไรกูเนี่ย โอเค โอเคครับ งั้น part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไว้ part หน้ามาจะแต่งบ้านใหม่ งั้น part นี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย